ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ จากที่มีหลายๆคนถามผมเข้ามาทำยังไงให้หน้าใส ผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิป My Skincare Routine ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนผมไม่ได้เป็นคนที่แบบหน้าใสอะไรขนาดนั้น ผมก็ยังมีสิวขึ้นมาอยู่บ้าง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ผมกำลังจะบอกคุณเนี่ยคือผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้จริงๆในชีวิตประจำวัน ไม่ได้มีบริษัทไหนจ้างผมมาให้พูด แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ดีจริงผมก็จะไม่พูด นี่คือผมผมจะไม่พูดในสิ่งที่มันไม่ดี แล้วก็มันไม่ได้ผล สิ่งแรกที่ผมทำหลังจากนั้นคือล้างหน้าครับช่วงนี้ผมได้เจ้าเครื่องล้างหน้าไฟฟ้ามาใช้ ผมต้องบอกก่อนเมื่อก่อนอ่ะผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยเชื่อเอ่อพวกเครื่องอะไรแบบนี้แบบเครื่องขัดตัวเครื่องเครื่องขัดหน้าหรือว่าเครื่องล้างหน้าไฟฟ้าแบบนี้ผมคิดว่ามันก็ล้างกับล้างจากมือเปล่ามันก็พอแล้ว แต่พอผมได้ลองใช้เนี่ย มันแตกต่างจริงมันเข้าถึงรูขุมขนของเราจริงๆ แล้วมันเห็นเอ่อสิ่งที่แตกต่างไปจริง ๆ ก็นอกจากมันจะมีตัวแปรงล้างหน้าแล้วยังมีแปรงขัดหน้า แปรงขัดตัว แล้วก็แปรงขัดเท้า และที่สำคัญมันกันน้ำเพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้ในใช้ในเวลาที่คุณอาบน้ำได้เลย ย้อนกลับมาเรื่องผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหน้า ผมใช้เป็นของ Acne-Aid ตัวนี้ผมใช้จริงๆนะครับ แล้วก็ผมซื้อมาเป็นแกลลอนเลย แล้วก็มาเติมเอา ผมใช้จริงๆ แล้วก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย แล้วผมก็ต้องคงไม่ต้องไปซื้อ และผมคงต้องไปซื้อใหม่อยู่แล้ว หน้าผมมาค่อนข้างแพ้ง่ายมาก แพ้แบบง่ายมากๆ คือแบบอะไรที่แบบนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้แล้ว แล้วก็ตัวนี้มันก็ไม่มีน้ำหอม ไม่มีสารเคมี รวมถึงควบคุมความมันด้วย ก็มันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบล้างหน้าได้ออกแบบสะอาดจริงๆ ล้างหน้าแบบหมดจดออกไปหมดออกไปจริงๆ เมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ดีต้องทำให้หน้าเราแบบว่า ตึงหน้าเราตึงเป๊ะหน้าเราแบบขยับไม่ได้เลย แบบนั้นผมคิดว่าผมคิดว่าแบบผลิตภัณฑ์ที่ดีมันต้องเป็นแบบนั้น แต่ว่าจริงๆคือมันไม่ใช่เลย มันทำให้ให้หน้าเราแย่ลงด้วยซ้ำถ้าเกิดคุณใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่คุณมีความรู้สึกว่าหน้าคุณเป็นอย่างนั้นอยู่ก็ลองเปลี่ยนเปลี่ยนดูแล้วกันนะครับ คุณสามารถจะใช้ใช้ตัวนี้บีบลงไปในแปรงเลยก็ได้ หรือว่าจะลงบนมือก่อนแล้วค่อยทาแล้วก็ใช้เครื่องตัวนี้ก็ได้แล้วแต่ หรือว่าคุณอาจจะถ้าคุณไม่มีเครื่องตัวนี้คุณก็ใช้ตัวนี้ก็ล้างหน้าลงไปเลย ใช้ตัวนี้เทลงมือแล้วก็ล้างหน้าปกติได้เลย อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอันนี้มันใช้ได้หมดทั่วหน้าเลยนะครับ แล้วก็มันเป็นแปรงสำหรับว่าหน้าที่เซนซิทีฟด้วย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มันไม่ได้ไปทำลายหน้าเรานะครับ เนี่ยผมก็ทีนี้เสร็จแล้วแล้วผมก็จะไปล้างก่อน หลังจากที่เราล้างหน้ากันแล้วเราก็มาแล้วผมก็จะใช้เป็นผ้าเช็ดหน้านะครับซับนะครับ ค่อยๆซับนะครับ อย่าไปแบบถูนะครับ ค่อยๆซับไป พยายามแบบทำให้มันนิ่มนวลที่สุดนะครับ ซับให้มันแบบค่อยๆออกไป หรือว่าคุณอาจจะใช้เป็นสำลีก็ได้นะครับ ก็ค่อยๆซับไปเหมือนกัน แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ พอเช็ดเสร็จแล้วผมก็ใช้เป็นตัวโทนเนอร์ ตัวนี้ผมใช้เป็นของ Neutrogena Alcohol Free Toner ก่อนหน้านี้ผมใช้เป็นตัวของเอ่อ Clean and Clear ที่ว่าขวดมันจะสีฟ้า น้ำมันจะสีฟ้าฟ้า ผมว่าหลายๆคนเคยเห็นอยู่ ที่เราใช้โทนเนอร์เนี่ยเพราะว่า มันจะไปเช็ดทำความสะอาดคราบที่มันอาจจะยังเหลืออยู่ หรือว่าคราบแป้งอะไรที่มันยังอาจจะเกาะอยู่ เพื่อให้มันสะอาดขึ้นกว่าเดิม ก็ค่อยๆเช็ดไป แล้วพอหลังจากที่ลงโทนเนอร์เสร็จแล้วผมก็จะใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ผมเป็นของ Cetaphil นะครับสำหรับผิวหน้าผมก็เป็นผิวหน้าที่แบบผสม มันจะมันช่วง T-zone ช่วงแก้มแล้วก็ช่วงอื่นมันจะค่อนข้างแห้ง ผมก็เลยใช้เลือกใช้เป็นของตัวนี้ มันเป็นสำหรับแบบผิวผสม แล้วผมก็จะบีบ ผมแนะนำให้ใช้เป็นนิ้วนางนะครับ เพราะว่าน้ำหนักนิ้วนางเนี่ยมันจะเป็นน้ำหนักที่แบบว่าโอเคสุดสำหรับหน้าเราแล้ว ตัวนี้เป็นเนื้อ ตัวนี้เป็นเนื้อโลชั่นนะครับ มันก็จะบางเบานิดนึง ผมก็จะแต้มเป็นห้าจุดนะครับ ค่อยๆเกลี่ยไปนะครับ ที่ลงมอยเจอไรเซอร์เสร็จแล้วผมก็จะลงเป็นตัว Estee Lauder DayWear ตัวนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับในคลิปของดีประจำเดือน ก็ลองย้อนกลับไปดูกันก็ได้ แล้วก็ผมก็ยังใช้อยู่แล้วก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย ผมก็ต้องไปซื้ออีกแล้ว อันนี้เป็นแบบว่าบำรุงผิวหน้าเรานะครับ แล้วแต่เลยว่าคุณอยากใช้เป็นตัวไหน แล้วแต่ว่าตัวไหนเข้ากับผิวหน้าคุณ แล้วก็คุณไม่แพ้ตัวไหน คุณเอ่อได้ผลกับตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นเลยนะครับ มันไม่จำกัด เหมือนเดิมครับ ลงห้าจุดเหมือนเดิม ตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันได้ผลกับผิวหน้าผมจริงๆ และหน้าผมก็ไม่แพ้ด้วย โดยปกติเนี่ยผมจะใช้ไอ้ครีมพวกเนี้ย ผมจะแพ้ตลอด แต่ว่าตัวนี้มันก็ผมก็ไม่แพ้ มันก็โอเคอยู่ผมว่า ตัวสุดท้ายก่อนที่จะออกจากบ้านผมก็ใช้เป็นตัวครีมกันแดดนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นของ Biore UV Aqua Rich หลายๆคนคงรู้จักกันนะครับ ผมไม่ต้องพูดอะไรมากอยู่แล้ว ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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  ผมไม่เข้าใจหรอกว่าบวกบวกนี่คืออะไร แต่ผมว่ามันช่วยหน้าผมกันแดดได้เยอะเลย ที่เหตุผลที่เราต้องใช้กันแดดเนี่ย เพราะว่าไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กหรือว่าแก่ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณจะทำงานในห้องแอร์หรือทำงานกลางแดด คุณต้องเจอ ยู วี อยู่แล้วในประเทศไทยเนี่ย คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกัน เพราะว่า ยู วี จากแสงแดดเนี่ยทำร้ายหน้าเรา มันยังเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนัง แล้วก็ทำให้หน้าเราดูแก่ขึ้นด้วย ถ้าเกิดไม่อยากแก่ก็ป้องกันไว้ดีกว่า เนี่ยครับหลังจากทากันแดดเสร็จก็ทิ้งไว้สักสิบนาทีสิบห้านาทีก่อนออกจากบ้านแล้วกันเพื่อให้มันแห้งเพราะว่ามันจะได้หน้าเราจะได้ดูไม่มัน หลังจากที่มันแห้งมันก็จะดูเป็นปกติ แล้วโอเคครับแล้วก็นี่เป็นทั้งหมดที่ผมใช้ก่อนออกจากบ้านนะครับ แล้วก็ช่วงกลางคืนหลังจากที่ผมกลับมาบ้านเนี่ยผมก็จะล้างหน้าแล้วก็เช็ดโทนเนอร์แล้วก็ลงมอยเจอไรเซอร์ครับ ผมก็ใช้เป็นตัวเซรั่มตัวนี้เป็นของ Estee Lauder เหมือนกันครับผมก็เคยพูดไปแล้วตัวนี้เป็นเซรั่มสำหรับใช้ตอนกลางคืน เรามาดูคลิปเก่าของผมได้ถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียด ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากคุณก็หยดหยดใส่มือแล้วก็ทาทั่วหน้าแค่นั้นเอง เออผมลืมบอกไปถ้าเกิดช่วงกลางวันเนี่ยสำหรับใครที่หน้ามันมากๆหรือว่าหน้าเราเริ่มดูมันหรือว่าเราไปโดนเอ่ออะไรควันมลพิษอะไรข้างนอกก็แล้วแต่เนี่ยผมก็จะใช้เป็นกระดาษซับหน้ามันนะครับผมใช้เป็นตัวของแกสปี้นะครับตัวนี้ผมผมว่าค่อนข้างดีนะครับมันเป็นเหมือนเนื้อแป้งข้างหลัง มันเป็นเหมือนเนื้อแป้ง ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่รู้สึกว่าแต่รู้สึกว่ามันไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำแล้วก็บางวันเนี่ยผมใช้เป็นตัวมาร์กหน้าของของจากผงขมิ้นที่ผมเคยทำคลิปบอกไปถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไปดูหรือว่าอยากรู้ก็ลองกดไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ เอ่อผมมาร์กหน้าที่ละประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับเพราะว่าผมไม่อยากมาร์กเกินไปเพราะว่าหน้าเรามันไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้น แล้วก็บางอาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดผมขี้เกียจทำก็เป็นผมก็จะใช้เป็นตัวพวกแผ่นมาร์กหน้าผมก็จะแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วพอเวลามาแล้วเวลามาแปะบนหน้าแล้วมันก็เออมันจะรู้สึกเย็นขึ้นแล้วมันจะทำให้หน้าเราดูสดชื่นขึ้น แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่า นอนดึกหรือว่าเริ่มมีถุงใต้ตาเริ่มอะไรแบบเนี้ย ผมก็จะใช้เป็นตัวมาร์กใต้ตา ตัวนี้ยี่สิบห้าบาท แล้วก็ผมมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆตัวนี้เป็นตัวสำคัญเหมือนกันตัวนี้เป็น after shave cream นะครับผมจะใช้ทาตัวเนี้ย หลังจากที่ผมโกนหนวดทันทีมันจะ ตอนที่เราโกนหนวดเนี่ยหน้าเรามันจะแบบเป็นเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุดแล้ว เวลาแบบว่าหลังจากโกนหนวดเนี่ยเราอาจจะโดนมีดบาดหรือว่าแบบโดนคมมีดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ทาตัวนี้มันก็จะช่วยได้มันก็ จะทำให้หน้าเราดูดีขึ้นไปสมานรูขุมขนผมจะบอกสำหรับคนที่โกนหนวดก็คือก่อนโกนหนวดเนี่ยคุณใช้น้ำเย็นเนี่ยน้ำเย็นนะคุณใช้น้ำเย็นเนี่ย ล้างก่อนแล้วก็คุณใช้ครีมใช้ครีมโกนหนวดจากนั้นแล้วก็โกน และตอนที่ล้างออกเนี่ยคุณใช้เป็นน้ำอุ่นแล้วกันคุณใช้เป็นน้ำอุ่นเพราะว่าน้ำอุ่นเนี่ยมันจะไปแบบว่าช่วยทำให้รูขุมขนรูขุมรูขุมขนรูขุมขนปิดตัวลง เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าไปในตอนนั้นและก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือกินน้ำให้เพียงพอนะครับกินน้ำให้เพียงพอมันอาจจะดูเป็นสิ่งที่ง่ายๆครับแต่มันมีประโยชน์จริงๆแล้วก็มันได้ผลจริงๆ สำหรับผมเนี่ยผมกินน้ำอย่างน้อยวันละสามลิตร ขั้นต่ำคือสามลิตรอย่างน้อยคือผมต้องกินได้สามลิตร ถ้าเกิดคุณไม่ค่อยกินน้ำเนี่ยคุณก็ลองกินน้ำเพิ่มวันละ สามสี่ แก้วดูคุณจะได้คุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยทีเดียวหน้าคุณจะดูดีขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายแล้วก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเพราะว่าร่างกายเราต้องการการพักผ่อนจริงๆถ้าเกิดว่าผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดวันไหนผมนอนน้อยอย่างเงี้ยเอาละผิวสิวมันอาจจะเริ่มขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นนอนพักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน โอเคครับหวังว่าคลิปนี้คงให้ความรู้และคลายความสงสัยของเพื่อนๆกันแล้วถ้าเกิดใครสนใจเจ้าตัว Spin for Good เนี่ย ปกติราคามันค่อนข้างแพงรู้สึกมันจะประมาณหนึ่งร้อยเหรียญแต่ว่า ผมได้เอ่อส่วนลดมา ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อผมมาก็ได้นะครับ แล้วก็ของทั้งหมดที่ผมใช้เนี่ยผมจะทิ้ง ผมจะลองหาลิงก์แล้วก็ทิ้งไว้ให้ข้างล่างดูนะครับแล้วก็ลองไปเช็คกันดูถ้าเกิดใครสนใจตัวไหนแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ว่าผมไม่ได้พูดไปแล้วก็ อยากจะแนะนำก็ลองคอมเมนต์บอกผมข้างล่างด้วยก็ได้นะครับรวมถึงบริษัทอะไรที่ต้องการแบบว่าอยากให้ผมลองตัวไหนก็ลองติดต่อผมมาด้วยติดต่อผมมาก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเราใกล้จะถึง หนึ่งพัน กันแล้วอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย โอเคครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาดู แล้วก็อยากใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามผมข้างล่างได้เหมือนเดิมนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ Goodbye.